ซึ่งเขาเนี่ยก็คิดว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเราเนี่ยจะทำให้ซากศพตัวนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเขาก็เลยตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็เลยใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยกระตุ้นเข้าไปในร่างซากศพตัวนี้จนทำให้มันเนี่ยกลับมาฟื้นคืนชีพได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมเอฟ Pongpitak ครับผมเอ้ยไม่ได้คุณผู้ชมวันนี้เราต้องเงียบขรึมดูบ้างนะฮะเพราะว่ารายการของเราเนี่ยจะต้องแบบมีความจริงจังมากขึ้นสำหรับวันนี้นะครับเราก็กลับมาสู่รายการนักสืบเอฟอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเนื้อหาอีกหนึ่งเนื้อหาที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็ถามถึงอยู่พอสมควรเลยซึ่งเนื้อหานั้นเนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับนวนิยายเรื่องหนึ่งก็ว่าได้ละกันที่ใช้คำว่าโด่งดังมากๆและมีอายุครบ200 ปีเมื่อไม่นานมานี้เองด้วยครับซึ่งถ้าเกิดผมพูดมาขนาดนี้เนี่ยมันก็คงจะมีไม่กี่เรื่องแล้วล่ะโดยเรื่องนั้นนั่นก็คือ frankenstein นั่นเองสำหรับ frankenstein เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันแหละเด็กยุคใหม่บางทีอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันบ้างแต่ก็คงจะไม่รู้หรอกว่าเนื้อหาจริงแล้วมันเป็นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะไปสืบกันดีกว่าว่าความเป็นจริงแล้ว frankenstein นั้นเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะครับคุณผู้ชมรบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับมันคงจะไม่ยากเกินไปถ้าคุณผู้ชมเลื่อนเมาส์นะฮะไปกดไลค์ให้ผมสักหนึ่งทีกด subscribe อีกสักหนึ่งทีแล้วกดดาวให้ช่องผมด้วยหรือว่ากด favorite ไว้นะเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยจะได้เด้งขึ้นมาเป็นคลิปแรกๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคงั้นพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเราไปเจาะลึกหาข้อมูลกันเลยครับ ปุ๊บ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับ frankenstein เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับค่อยๆขึ้นภาพไปดูทีละภาพแล้วกันซึ่ง frankenstein ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าเขาเนี่ยเป็นซากศพที่เกิดจากการเย็บติดตามร่างกายแล้วก็มีการทดลองต่างๆมากมายเพื่อที่ว่าคนที่เขาสร้าง frankenstein ขึ้นมาเนี่ยต้องการที่จะคืนชีพซากศพตัวนี้ขึ้นมาด้วยเหตุผลบางประการซึ่งเขาก็ทำสำเร็จครับแล้วด้วยหลายๆอย่างเนี่ย frankenstein ที่ฟื้นขึ้นมานั้นเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองนั้นเป็นอะไรยังไงไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้หรือว่ากะน้ำหนักด้วยนั่นมากมายสุดท้ายเขาก็กลายเป็นฆาตกรที่ฆ่าใครหลายคนโดยที่เขาไม่ตั้งใจเลยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรู้กันว่า frankenstein เนี่ยฆ่าคนไปหลายคนมากแล้วก็ถูกเรียกว่าปีศาจเลยก็ว่าได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้นฉบับนิยายจริงๆเลยนะครับเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยมาดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาจริงนั้นเป็นยังไงบ้างตามข้อมูลนะครับเขาบอกว่า frankenstein นะครับถูกสร้างขึ้นมาโดยนักประพันธ์หญิงชาวอังกฤษคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแมรี่เชลลี่เขาเนี่ยได้เขียนนิยายไว้หลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นทั้งโกเลมไม่ว่าจะเป็นปีศาจตัวอื่นอีกมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึง frankenstein ด้วยเช่นกันซึ่งตามข้อมูลนะครับเขาบอกว่าเธอเนี่ยได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาในตอนเพียงแค่เธออายุ 18 ปีเพียงเท่านั้นเองและจะบอกว่าที่มาหรือแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอเนี่ยแต่งเรื่อง frankenstein ขึ้นมานั้นมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆโดยเรื่องราวต่างๆทั้งหมดและก็แรงบันดาลใจเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าหลังจากที่พ่อแม่ของแมรี่เนี่ยได้เสียชีวิตไปเธอเนี่ยก็ถูกเลี้ยงขึ้นมาจนอายุ 18 ปี และก็ไปตกหลุมรักชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเพอร์ซี่เชอรี่ซึ่งเขาคนนี้เป็นคนที่ชื่นชอบผลงานของคุณพ่อแมรี่มาก่อนแต่หลังจากที่เพอร์ซี่เนี่ยได้มาจีบแมรี่ได้ไม่นานซ้ำแล้วซ้ำอีกยังไม่พอกำซับกำซ้อนแมรี่ก็ได้ทราบข้อมูลที่น่าตกใจมากนั่นก็คือจริงๆแล้วเพอร์ซี่ที่เข้ามาจีบเธอเนี่ยเขามีภรรยาอยู่แล้วครับและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หนีออกจากเมืองไปเที่ยวด้วยกันตอนที่ออกไปเนี่ยก็ออกไปพร้อมกับลูกพี่ลูกน้องอีกคนเดินทางกันไป3คนสุดท้ายเรื่องของการเขียนเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นที่บ้านพักของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าลอร์ดไบรอนในระหว่างที่กำลังพักผ่อนกันอยู่เนี่ยลอร์ดไบรอนก็ได้ตั้งวงคุยกัน3คนที่เป็นนักวรรณกรรมทั้งหมดเลยนั่นก็คือลอร์ดไบรอนเพอร์ซี่แล้วก็แมรี่ซึ่งทั้ง3คนเนี่ยได้คุยกันว่าในช่วงปีใหม่นี้ตั้งเป้าหมายกันดีกว่าเราจะแข่งกันแต่งนิยายสยองขวัญดูซิว่าใครจะแต่งนิยายได้สยองขวัญที่ดีที่สุดและฮิตที่สุดนั่นเองปรากฏว่าในคืนนั้นเองเนี่ยหลังจากที่เขาตั้งกติกากันแล้วเพอร์ซี่แฟนของแมรี่เนี่ยก็ได้เล่าเรื่องของทฤษฎีวิวัฒนาการของธรรมชาติเขียนโดยอิราสมุสดาวินให้แมรี่ฟังเธอเนี่ยตื่นเต้นมากๆกับเรื่องที่ได้ฟังจึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจและแต่งนิยายขึ้นมาปรากฏว่าในการท้าดวลครั้งนั้นเนี่ยอีก2คนทำไม่สำเร็จแต่แมรี่สามารถทำได้สำเร็จและนิยายที่แต่งขึ้นมานั้นก็มีชื่อว่าแฟรงเกนสไตน์นั่นเองซึ่งแฟรงเกนสไตน์หลังจากที่แต่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้มีการเผยแพร่ให้กับนักอ่านหลายๆท่านประชาชนต่างๆมากมายและกลายเป็นว่ามัน peak มันปังและมันโด่งดังมากๆแฟรงเกนสไตน์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีอายุยาวนานมากว่า200กว่าปีแล้วและมีการนำไปทำหนังซ้ำเป็นร้อยร้อยเรื่องเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยหลายๆคนฟังกันมาหมดแล้วแต่เรายังไม่ได้รู้เลยนี่ว่าแฟรงเกนสไตน์นั้นเนื้อเรื่องจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเนื้อเรื่องแบบฉบับ original ของแฟรงเกนสไตน์เป็นยังไงนั้นและในเรื่องนี้มีข้อคิดยังไงไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เนื้อเรื่องของแฟรงเกนสไตน์เนี่ยถ้ามาจากนิยายเนี่ยก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นโดยผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพระเอกที่มีชื่อว่าวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์เนี่ยเขาได้มีความรักกับลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอลิซาเบธเอเลนเซนซึ่งต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยวิกเตอร์เนี่ยรักมากๆถึงขั้นที่ว่าสัญญากันเลยว่าถ้าโตขึ้นไปแล้วเป็นผู้ใหญ่กันแล้วเนี่ยเราจะแต่งงานกันและเมื่อวิกเตอร์โตขึ้นเนี่ยก็ได้เรียนต่อที่มหาลัยโดยย้ายจากกรุงเจนีวาไปที่มหาวิทยาลัยอีโกสเตทอยู่ที่เยอรมันนั่นเองซึ่งเขาบอกว่ามหาวิทยาลัยนี้มีอยู่จริงแถมชื่อแฟรงเกนสไตน์นั้นอาจจะไม่ใช่ปีศาจด้วยแต่มันเป็นเพียงแค่ชื่อเมืองเมืองหนึ่งในเยอรมันแค่นั้นเองและเมื่อวิกเตอร์เนี่ยได้เข้ามาเรียนที่นี่ก็เจอเพื่อนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเฮนรี่เควองซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็สนิทสนมกันเป็นอย่างมากสิ่งที่เขาชอบทำนั่นก็คือการศึกษาเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการชำแหละร่างกายต่างๆการตรวจสอบองค์ประกอบกล้ามเนื้อนู่นนั่นมากมายซึ่งก็เหมือนเป็นการศึกษากายภาพมนุษย์ไปในตัวนั่นเองแต่เรื่องที่พวกเขาสองคนเนี่ยชอบทำกันมากที่สุดเลยนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยตัดอวัยวะต่างๆมันจะเป็นแขนขาผิวหนังอวัยวะภายในภายนอก นำชิ้นส่วนเหล่านั้นมาสะสมนั่นเองซึ่งในวันหนึ่งเนี่ยที่เขาสะสมได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆวิกเตอร์เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างขึ้นมาให้เป็นชิ้นเป็นอันเขาเลยนำชิ้นส่วนเหล่านั้นอวัยวะต่างๆที่เขารวบรวมมาประกอบกันจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้ร่างซากศพคนขึ้นมาตัวหนึ่งเลยครับซึ่งเขาเนี่ยก็คิดว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเราเนี่ยจะทำให้ซากศพตัวนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเขาก็เลยตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็เลยใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยกระตุ้นเข้าไปในร่างซากศพตัวนี้จนทำให้มันเนี่ยกลับมาฟื้นคืนชีพได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองซึ่งใช้คำว่าการทดลองครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแต่การทดลองครั้งนี้เนี่ยก็ต้องทดลองแบบผิดๆถูกๆมั่วๆมาหลายครั้งกว่ามันจะ work เนี่ยใช้คำว่าโอ้โหหลายปีหรือว่าหลายสิบปีอยู่เหมือนกันเลยครับซึ่งหลังจากที่ปีศาจตัวนี้เนี่ยได้เกิดขึ้นมาและมีชีวิตขึ้นมาจริงๆเนี่ยสิ่งแรกที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือเจ้าปีศาจตัวนี้เนี่ยมันตกใจเป็นอย่างมากมันเลยลุกออกจากเตียงห้องแลบที่มีสายรัดตัวมันอยู่เต็มตัวและวิ่งหนีออกไปเลยครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ตกใจเหมือนกันแล้วแบบเฮ้ยจะทำยังไงดีเพราะเจ้าปีศาจตัวนี้เนี่ยมันได้หายไปแล้วพอเริ่มตั้งสติได้ก็มานั่งคิดกันว่าเอายังไงดีเราจะจัดการกับเจ้าปีศาจตัวนี้ยังไงดีเพราะตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่าเจ้าปีศาจตัวนี้จะไปทำร้ายใครหรือจะไปยุ่งอะไรกับใครหรือเปล่าเขาคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอย่างแรกก่อนเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าความน่าเกลียดน่ากลัวนั้นถ้าให้บรรยายเห็นภาพนั้นก็คือร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยรอยเย็บซึ่งผิวหนังตามร่างกายเนี่ยก็สีไม่เสมอกันเพราะมีการนำชิ้นส่วนส่วนนี้มาปะติดปะต่อกันและหน้าตาเนี่ยค่อนข้างน่าเกลียดน่ากลัวมากตัวใหญ่สูงกว่า 2-3 เมตรและที่สำคัญคือมีน็อตตัวขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ที่หัวด้วยครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าอยู่ในโลกความเป็นจริงนั้นไม่มีใครไม่กลัวอย่างแน่นอนและหลังจากที่เจ้าปีศาจตัวนี้เนี่ยได้หายตัวไปสักพักหนึ่งทั้งสองเนี่ยเกิดความกังวลเครียดไม่รู้จะหามันเจอได้อย่างไรเลยคิดว่าจะปล่อยมันไปและเจ้าปีศาจตัวนี้เนี่ยก็หายไปเป็นระยะเวลาปีหนึ่งแต่ในระหว่างนั้นวิกเตอร์เนี่ยก็ทราบข่าวว่าน้องชายของเขาเนี่ยเสียชีวิตคาบ้านเลยเขาก็เลยกลับไปดูสภาพศพน้องชายเขาที่ตายเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าสิ่งที่เขาพบเจอก็คือน้องชายของเขาเนี่ยตายจากการถูกบีบรัดอย่างรุนแรงใช้คำว่าสภาพศพร่างกายของเขาคือแบบบดละเอียดเหมือนโดนงูอนาคอนด้ายักษ์เนี่ยรัดจนกระดูกแหลกไม่เหลือชิ้นดีเลยครับเขาคิดว่ามันต้องเป็นฝีมือของไอ้ปีศาจตัวนี้อย่างแน่นอนเขาเลยคิดว่าเจ้าปีศาจตัวนี้เนี่ยมันเป็นภัยกับมนุษย์และถ้าเจอต้องรีบฆ่าให้ไวที่สุดเลยวิกเตอร์เนี่ยก็เลยได้ออกตระเวนหามันไปทั่วและได้มีอยู่วันหนึ่งที่วิกเตอร์เนี่ยได้ไปเจอกับปีศาจตัวนี้เข้าแต่ว่าเจ้าปีศาจตัวนั้นกลับพูดสวนเขามาว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาคุยกันก่อนขอเล่าเรื่องให้ฟังว่าปีนึงเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างมันเล่าว่ามันทุกข์ทรมานมากตั้งแต่มันหนีออกมาจากห้องแลบมันพยายามเรียนรู้พูดรู้จักการอ่านเพื่อที่จะได้หาเจ้าของนั่นก็คือวิกเตอร์เนี่ยอยู่ที่ไหนอยากจะเจอ อยากจะรู้อยากจะถามว่าชีวิตเนี่ยมันต้องทำยังไงให้เข้าสังคมได้เพราะต้องบอกเลยว่าชีวิต1ปีที่มันออกมาข้างนอกเนี่ยค่อนข้างลำบากมากๆเนื่องจากว่าหน้าตาของมันเนี่ยอัปลักษณ์เลยทำให้มันเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ยากมากๆหรือพูดตรงๆก็คือไม่สามารถเข้ากับใครได้เลยนั่นเองไปหามนุษย์มนุษย์ก็กลัวไปหาสัตว์สัตว์ก็กลัวฉะนั้นมันเลยพยายามจะตามหาเจ้าของแล้วมันเนี่ยก็ได้สารภาพว่ามันได้ไปเจอบ้านของวิกเตอร์อยู่ซึ่งมันก็ได้เจอกับน้องชายวิกเตอร์และคิดว่าน้องชายวิกเตอร์เป็นวิกเตอร์เห็นแล้วดีใจเลยเข้าไปก่อนแต่ด้วยตัวเองที่ไม่รู้พละกำลังและตัวเองที่ไม่รู้ว่าจะกะแรงมากน้อยแค่ไหนได้เนี่ยความดีใจจัดครับมันเลยกอดรัดแน่นจนทำให้น้องชายของวิกเตอร์เนี่ยตายนั่นเองซึ่งเขาเนี่ยก็สารภาพว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะและเขาไม่รู้ด้วยว่านั่นไม่ใช่วิกเตอร์แต่เป็นน้องชายของเขาเพราะหน้าตาของเขาเนี่ยคล้ายกันมากซึ่งนั่นก็เป็นเหตุการณ์แรกที่เจ้าปีศาจตัวนี้เนี่ยได้สารภาพออกมาแต่มันก็ยังไม่เพียงเท่านั้นเพราะมันยังได้เล่าต่ออีกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งมันได้ไปช่วยเด็กที่จมน้ำซึ่งมันก็ได้ช่วยขึ้นมาได้สำเร็จนะและมันเนี่ยก็ได้คืนเด็กคนนั้นให้กับพ่อของแม่เด็กแต่พ่อกับแม่ของเด็กคนนี้เนี่ยแทนที่จะขอบใจเขากลับเอาก้อนหินเขวี้ยงใส่มันแทนเพราะพ่อกับแม่ของเด็กเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยมันอัปลักษณ์และมันดูน่าเกลียดน่ากลัวมากจึงพยายามไล่ออกไปแล้วเขวี้ยงหินใส่มันนั่นเองซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกผิดยิ่งเข้าไปใหญ่ตอนนั้นเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้คิดได้อย่างเดียวเลยว่าชีวิตที่เกิดขึ้นมานั้นมันแย่มากๆและเขาเนี่ยก็อยากจะตั้งคำถามกับคนที่สร้างเขาขึ้นมาก็คือเจ้าของเนี่ยสร้างเขาขึ้นมาทำไมพอสร้างเขาขึ้นมาปุ๊บก็มีแต่สิ่งแย่ๆเข้ามาในชีวิตเจ้าปีศาจตัวนั้นก็เลยบอกว่าฉันไม่อยากจะยุ่งกับครอบครัวของแกไม่อยากจะอยู่ในสังคมนี้ด้วยขอร้องช่วยสร้างปีศาจแบบฉันอีกตนหนึ่งขึ้นมาได้ไหมแต่ขอเป็นผู้หญิงนะฉันจะได้มีเพื่อนและฉันสัญญาว่าฉันจะเดินทางเข้าไปในป่าและจะไม่ยุ่งกับสังคมในเมืองอีกเลยซึ่งวิกเตอร์เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเขาที่เขาเนี่ยทำให้เจ้าปีศาจตัวนี้เนี่ยมีชีวิตที่แย่มากๆทั้งที่มันไม่ได้มีอะไรเลยเขาเนี่ยจึงเรียกเฮนรี่มาและบอกว่าเจอปีศาจแล้วและปีศาจเนี่ยขอให้เขาเนี่ยสร้างปีศาจผู้หญิงตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเพื่อนมันงั้นเราต้องแสดงความรับผิดชอบทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจสร้างปีศาจสาวเข้ามาอีกตัวนั่นเองโดยที่เจ้าปีศาจนั้นก็นั่งดูด้วยความดีใจว่าอ่ะเราจะมีเพื่อนแล้วแต่ในระหว่างที่กำลังสร้างอยู่นั้นอยู่ดีๆวิกเตอร์กลับเปลี่ยนใจกระทันหันไม่สร้างและทำลายมันทิ้งต่อหน้าต่อตาเลยปีศาจตัวนั้นตกใจมากวิกเตอร์เนี่ยได้กล่าวมาว่าเขากลัวว่าปีศาจของตนนี้จะออกลูกออกมาเป็นปีศาจอีกไม่แน่สังคมเนี่ยอาจจะมีปีศาจแบบนี้ออกมาเยอะแยะเขาเนี่ยจินตนาการไปไกลมากเลยตัดสินใจยกเลิกโปรเจกต์นี้และทำลายมันต่อหน้าเจ้าแฟรงเกนสไตน์นั่นเองซึ่งนั่นเนี่ยทำให้เจ้าแฟรงเกนสไตน์หรือปีศาจตัวนี้เนี่ยโมโหมากซึ่งเจ้าแฟรงเกนสไตน์เนี่ยถึงกับพูดออกมาเลยว่าแกทำแบบนี้ทำให้ชีวิตฉันเนี่ยย่ำแย่เข้าไปอีกและตอนนี้เนี่ยชีวิตฉันที่มันย่ำแย่อยู่แล้วแกไม่คิดจะไปรับผิดชอบเลยเหรอถ้าแกทำแบบนี้ฉันขอสัญญาเลย ต่อจากนี้ฉันจะขอจองล้างจองผลาญแก จะทำให้แกได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่โดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนกับฉันนี่ ดังนั้นสิ่งแรกที่เจ้าปีศาจตัวนั้นทำเลยก็คือการฆ่าเฮนรี่ก่อนเลยนั่นเองทำให้รู้ว่าการที่ไม่มีเพื่อนสนิทนั้นมันเป็นอย่างไร และเวลาต่อมาเจ้าปีศาจเนี่ยก็ได้จองล้างจองผลาญวิกเตอร์ไปทั่ว วิกเตอร์เนี่ยก็หนีไปไกลถึงไอซ์แลนด์และอีกหลายที่เลยวิกเตอร์เนี่ยเคยได้สัญญากับอลิซาเบธว่าโตขึ้นแล้วจะแต่งงานด้วย สุดท้ายวิกเตอร์เนี่ยก็ได้แต่งงานกับอลิซาเบธครับแต่ในวันงานแต่งงานนั้นเจ้าปีศาจตัวนั้นก็โผล่มาและก็ได้ฆ่าอลิซาเบธทิ้งด้วยพ่อของวิกเตอร์เนี่ยรู้สึกเศร้ามากว่าทำไมชีวิตต้องมาเจอแบบนี้ ทุกคนรอบตัวเนี่ยล้วนตายไปกันหมดเพราะปีศาจตัวนี้เลย สุดท้ายเนี่ยพ่อของวิกเตอร์เนี่ยเขาก็ตรอมใจตายครับวิกเตอร์เนี่ยก็เลยต้องโดดเดี่ยวเหลือตัวเขาเพียงคนเดียวนั่นเอง เขารู้สึกเครียด พยายามที่จะหนีไปให้ไกลหนีไปให้ถึงขั้วโลก แต่เจ้าปีศาจนั้นมันก็ยังตามไปเรื่อยๆ แต่ไม่ทันไรนั้นหลังจากที่วิกเตอร์เนี่ยได้อยู่ที่ขั้วโลกได้ไม่นานเขาเนี่ยก็เสียชีวิตลงกระทันหัน เนื่องจากว่าวิกเตอร์เนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถทนความหนาวเหน็บได้ และเมื่อปีศาจเข้ามาพบว่าวิกเตอร์ตายแล้วก็เศร้ามากกว่าเดิมอีก เพราะจริงๆแล้ววิกเตอร์เนี่ยคือเพื่อนของมันเพียงคนเดียวที่มีอยู่ เวลานี้มันจึงพบกับความโดดเดี่ยวจริงๆแล้วล่ะ ชีวิตของมันเนี่ยต้องอยู่คนเดียวไปอีกนานแสนนานไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน มันกลายเป็นปีศาจที่น่าสงสาร เพราะชีวิตมันเป็นแบบนี้ เขาเลยเรียกมันว่าแฟรงเกนสไตน์ตามหาเจ้านายที่มันเป็นคนสร้างขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งความจริงแล้วนิยายของแฟรงเกนสไตน์นั้นไม่ใช่นิยายผีที่น่ากลัวแต่อย่างใดเลย แต่จริงๆแล้วมันคือนิยายที่สะท้อนถึงความสงสารความเศร้า และสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของมนุษย์ในสังคมปัจจุบันนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับแฟรงเกนสไตน์จริงๆผมอยากให้คุณผู้ชมนะลองไปอ่านแบบทั้งหมดทั้งบทสนทนานู่นนี่นั่นเกี่ยวกับนิยายแฟรงเกนสไตน์นะผมรู้สึกว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงโลกที่เป็นโลกจริง ๆ ที่แบบมันมีทั้งคนที่สังคมยอมรับและสังคมไม่ยอมรับอยู่ ซึ่งบอกเลยว่าเราทุกคนนั้นก็ล้วนแต่เป็นแฟรงเกนสไตน์นั่นแหละครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านชื่นชอบการรักกันนะครับและอยากจะหาข้อมูลต่อก็ลองไปหานิยายของแฟรงเกนสไตน์อ่านดูได้ มีให้อ่านเยอะแยะเลยนะครับหนังสือหรือแม้แต่ในเว็บต่างๆเนี่ยก็มีให้อ่านเช่นกัน เอาเป็นว่าก็ลองไปอ่านดูนะเผื่อจะได้เจออะไรใหม่ๆนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย มันคงไม่ยากเกินไปนะฮะถ้าเกิดเลื่อนเมาส์ไปกดให้ผมสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าคำพูดคำจาไม่สุภาพถ้าคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมไอ้ Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่นี่ด้วยรักกันชอบกันก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยด้วยการกดไลค์กดแชร์นะเอาว่าวันนี้ไว้ในเป็นที่นี้เจอกันสัปดาห์หน้าครับสำหรับนักสืบเอฟวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย